เอาจิ้งหรีดลงแผงนะคะ ฟักตัวเป็นไข่แล้ว ใส่บ่อเดียวก่อน อีกบ่อหนึ่งยังไม่ใส่ นี่ไง ฟักตัวแล้ววันก่อนใส่อยู่ทางโน้นเนี่ยวันนี้มาใส่ใหม่อีก นี่นะคะ เอาลงแล้ว บ่อหนึ่ง นี่ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดู นี่ นี่ เขาเขาไอ้นั่นยังไม่หมดเหลือขาวๆอยู่นะ พรุ่งนี้ก็หมด นะ ตอนแรกว่าจะใส่แค่บ่อเดียว เหลืออีกตั้งหลายอัน นี่ เดี๋ยวจะอะไรเดี๋ยวจะใส่ด้านนี้อีก เก็บกาแฟไม่เสร็จเลยเพื่อนๆ <laughs> จิ้งหรีดฟัก จิ้งหรีดฟักมาเอาจิ้งหรีดลงบ่อก่อน กาแฟเก็บยังไม่เสร็จ เอาสลัดเจกมาวางบนเลยนี่ มันก็ได้แล้วว้าย โอ้ขาดอันนี้อีก ขาดแพง
รถเห็น
หน้ามันเข้มหน้า
หูเลยอาบเราบอก
น่ะอยู่ไม่ประมาทหาย
แต่เรือเต้าพิธี โอ้เดลอาอัตกอหัง เดลดัก รองพ่วงนะ
โอ้ยยาย
อืม
<laughs> น่านี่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 
เออ
แรกมัวจึงรัดมัด อีกแล้วเหรอ เงินรัดมามุ้ย แม่บัดดีเอ้ยบัดยางไม่ได้น้องแน่ อ๋อ
อ๋อ
เมื่อ สัก
ห้างมันขึ้น ห้างเนี่ยเบิก
ยายสริน
ก็นุ่งแหละ ให้ก็มันขึ้นไอ้เขาขึ้นไอ้ มาเด็กอันหน่วยเลิงเปรียดเฮ้ยเปิดอันนี้ว่า สงำ อย่านั่งทำไม ว่าหน่วยปึกกีเนี่ยเคยไอ้โยเพลงดักมาโอ้ยเลิงเนาะ นี่cáiอันนี้cái đấyเนี่ยให้โยมาดัก ที่บ้าน ไปไงบุญไง ที่โอ้ยพร่ำนะ บ้านเลิกที่เก่ง นั่นเลย แข็งแรงดี
មើល នេះពេញល្អមិនធំអូ
ก็มวยให้ ทางปีเทีย
អើយមានគឺអើច្រើនគីឡូមិនបួនគីឡូបានแค่ប៉ុណ្ណោះមានគឺអើគីឡូទេបើ
ก็ไอ้ทากิโลบ้านก็ บ่ได้สมอกโด่งจืนเดียวก็บ้านจืนกิโล ปัญหาปวงเวียนเด้งติดเด้งจืนคันจินปวงไปจืนมิดนะ เคยจินปวง มันเคยสมอกโด่ง บ่ถ้าแค่หน่วยเนี่ย เด็กก็ในอายาดเลยว่าข้อสูตรอย่างหน้าบ้าน
នៅតែ យើងបាន យើង បានបើកមើលទេខនជីន
อยากก็ซักก็บอกเฮ้ย อย่าอยู่เลยเนาะวันที่สิบสามอยากก็เยอะ
วันที่สิบสาม
อืม
เอ้ยวันที่สิบสาม
วันที่สิบสามโอ้ยี่สิบสาม นี่เยอะ ก็ไม่ค่อยอันนี้ ถ้าวันที่สิบสาม ให้เยือกกับอันก็ วีปวงอันนี้ ก็วันที่ให้ สิบแปดเยือกก็บ้านวีวีปวงหันจิน ก่อนพงกีน้อยกีวีดังไปวันที่สิบห้า บ้านไปไงกีวีเขา
เดี๋ยวนำเจกดักเดี๋ยวน่ารุ่ยมือใหญ่ มีเรลดี
ทางมันดักเด็กหนาว อยู่อนุกรวบ
เอลเอ้ยเมซี่แม่ดำเจกกันเลย บังง
ดอมเจ๊กที่โอ้ยซีที่ดอมเจ๊กหนึ่งยูทูบ
มา
โอ้ยซีลักเจ๊ก ที่ประกับโอ้ย ที่มันพาของแกนะเวียซี่ทั้งเลย
เคยตินนึกมัว รัวลังเรือไง โอ้ดำเจกลาบแล้วมันตุกเอาเวกัดอันนี้
โอ้ยเจ๊กเรื่องละละมิ
เอาเจกกรับก็เอาเวซีบ้าน
เด็กอันโอ้ย กล้วยไข่ เก็กเรือบก็นุกเกกมากรา
กล้วยน้ำว้า
อืมน้ำว่าไอ้นะปัญญามเกิด เกกมหาไทยเกกมากรา
อ๋อกะเหลาไหนคือว่ามีต้มเล้งต้มอะไรไหนล่ะเล้ง
หมดมันไม่มีหรอก
เล้งก็หมด นี่เออเออนี่ถ้วยอย่างงี้นี่ดูน่ากินหน่อย
เล้งมันหมดแต่เช้า อันนี้เขาพิเศษ
เอ้ยพี่สิทธิ์
ปลาถวยหนองการกิน
เห็นบอกกำลังสอบเห็นบอก
พักเหนื่อยก่อนมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนเด้อ
เห็นบอกกำลังสอบเห็นบอก
โอ้ยเผ็ด พักเหนื่อยก่อน
ที่ในสร้างได้ห่างตัดตัดตัด
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วค่อยไปทำงานต่อ
ที่นั่นพูดเลย
ถ้วยสุดท้ายแฟนเรา จะกินเลี้ยงอีกต่างหาก
ติดบอกเอาเยอะไหม
มันอันเท่าใด
สองม้วนก็พอแล้ว
มวนเดียวมันน่ะมวนเดียวไดแต่มันหลายซำใด
เปิดนี้ไอ้มอยไหม
อีหยัง อีหยัง
แนวติดบอ
เอายังไปนี่
สังกะสีนะ ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าแผ่นละสามร้อยหรือสี่ร้อยมันสิได้ได้ได้
แป๊บแป๊บ
ได้เบิดเลยนี่
แป๊บน้ำเลยนะ
ได้สามบอเลยได้สี่บอ เหลืออยู่
หมดแล้ว มวนใหญ่ซำใดน้อง
นี่เมนูพี่หมื่นตอนเย็นตุ๋นหมูใส่แครอทใส่หอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ เมื่อวานเมื่อเช้าตอนกลางวันว่าจะยำไม่ได้ยำ จิ้งหรีดฟักเป็นตัว อย่าพรเรียกไปเอาจิ้งหรีดลงบ่อไม่ได้ยำกินเลยไปไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านจินตราอันนี้ ตอนเย็นเดี๋ยวจะยำให้ลูกชายเดี๋ยวทำอันนี้ให้พี่หมื่นก่อนตุ๋นหมูก่อนกินกับมันฝรั่ง ผัดให้หอมๆค่อยเอาหมูใส่ วันนั้นสั่งพิซซ่าที่กรุงเทพเขาให้ผงมาเยอะแยะเอาหอมมาด้วย มาใส่อันนี้แหละ มันหอมๆ เอาไปตุ๋น ผัดอีกนิดเอาไปตุ๋นใส่น้ำ ดูจะทำกะหล่ำม่วงไม่ได้ทำเลยเพื่อนๆว่าจะทำแต่มันก็อยู่ได้นานอยู่นะ ว่าจะทำวันนี้ก็ไม่ได้ทำ นะคะต้มมันฝรั่งส่วนอันนี้ก็ตุ๋นไว้ในหม้อแรงดันนะคะ ในระหว่างที่รอไอ้นั่นเดือด มาทำอันนี้ กะหล่ำม่วง ซื้อมาสองหัวเพื่อนๆต้มทีเดียวเลย แต่ว่ากินไม่หมดหรอกก็ทำแช่แช่ไว้ ต้มใส่น้ำส้มสายชู ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่ใบกระวาน ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็ใส่แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลไม่มี จะใส่แอปเปิ้ลตากแห้งนี่แหละ ได้แล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะต้มไอ้ไอ้นั่นต่างหากเอาไว้กินพรุ่งนี้ไอ้กะหล่ำม่วงนะ เดี๋ยวไว้นั่นออกก่อนเดี๋ยวต้ม ใส่เกลือ ใส่น้ำส้มสายชู ใส่น้ำตาล แต่ยังไม่ใส่น้ำส้มสายชู ใส่แค่น้ำตาลกับเกลือ แล้วก็น้ำ เนาะ เดี๋ยวตักไปเสิร์ฟแฟนยายก่อนกับข้าว แล้วนี่ น่ากินไหม เออ ผัดกระเพรา แซ่บ แซ่บ เสร็จแล้วนะคะ จานใหญ่ <laughs> จานน้อยไป ลืมใส่แอปเปิ้ล อืม เอาไปทีหลัง อืม แอปเปิ้ลตากแห้งใส่ไปเลย อืม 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 จะเป็นยังไงเนาะ <laughs> จริงๆใส่แอปเปิ้ลสด เสร็จ ใส่เกลือน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มสายชู แอปเปิ้ล